นิทานเรื่อง แบ่งกันนะ
ลูกหมีฝาแฝดได้รับของขวัญวันเกิดจากพ่อหมีและแม่หมี ลูกหมีได้รถของเล่นเหมือนกันแต่คนละสี รถของเล่นมีสีเขียวและสีแดง พ่อหมีและแม่หมีได้บอกลูกหมีฝาแฝดว่า ให้ลูกๆแบ่งกันเล่น ลูกหมีแฝดน้องไม่ยอม และอยากเล่นรถของเล่นทั้งสองสี
เอามานี่ให้หมดเลยนะ น้องจะเล่นทั้งสองคันเลย
ลูกหมีแฝดพี่ก็อยากเล่นรถของเล่นบ้าง และพี่หมีก็บอกน้องหมีว่า พี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ พี่ขอเล่นรถสีแดงได้ไหม น้องหมีไม่ยอมแบ่งพี่ ลูกหมีทั้งสองก็แย่งรถของเล่นสีแดงกัน แย่งกันไปแย่งกันมา ล้อรถสีแดงก็หลุดออก ทำให้รถพัง รถไม่สามารถเล่นได้เหมือนเดิม ลูกหมีฝาแฝดทั้งสองวิ่งไปบอกแม่หมีทันที แม่หมีไม่พูดอะไร ลูกหมีฝาแฝดรู้ว่าตนเองทำผิด เลยขอโทษกัน และแบ่งรถของเล่นอีกคันก็คือสีเขียว แล้วก็เล่นด้วยกัน